อยู่แล้ว
เป็นคนสวยไงเป็นคนสวย
เกมเริ่มต้นขึ้นรับในด่านบลายครับ
เป็นอยู่แล้ว
จริงเหรอ
มาละ
ใครเข้ามาใหม่เนี่ย
มาละกลับมาละ
อืม
อ๋อแซม
สวัสดีค่ะ
ด่านบลายครั้งนี้ครับมาดูกันว่าฝั่งไหนเป็นฝ่ายชนะครับการเป็นแข่งทัวร์นาเมนต์สองวีสองนะครับอ่ะ
แซมสัน
เริ่มต้นขึ้นมาครับเกมแรกครับ
แล้วคนนี้เขาแรงอะไรอ่ะไอ
อันละสอง
อะไรนะ
ฝั่งของฝ่ายป้องกันครับ
ฮะไอรอนสอง
First Pick มาไม่บอกครับว่าเปิดอะไรเอ้ยเอากลโกงมาด้วยเหรอเนี่ยเอาเปิดกลโกงมาด้วยเหรอ
ผมว่าไม่ใช่ อุ๊ยเชี่ย เอากลโกงมาตอนไหนเนี่ย
เออ
ไม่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 กลโกงไอ้นี่กลโกงหยุดเวลา
อ๋อ
ใครไปเปิดอ่ะ
มันเป็นทัวร์นาเมนต์นี่หว่าใช่ไหม
มันมันเป็นทัวร์นาเมนต์เป็นทัวร์นาเมนต์ไอเหนือปรับ
ใช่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 พี่ปรับ
เอ้ยไม่ใช่เหนือปรับพี่พี่ปรับ
เออ อืม
ขอบัฟหน่อยครับ
ขอเหรอ อืม จะยิงปืนอย่าลืมจับมือเขาด้วยนะเขาเดินตามไม่ทัน
โอ้ย ครับ
Bomb buddy out.
เอาวาไปแล้ว สวัสดีจ้าอยู่ในนั้นไหมจ๊ะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าอย่านะอย่านะมึงอ่ะ
Spike planted.
กูว่าแล้วหลังกูจริงด้วย
Last player standing.
สวัสดีจ้า
We're here because we're the best. Don't any of you forget that.
หืม หืม รอโยโย nice อืม อืม
Let's start this party.
เอา ครับความฝั่งของ
Go get 'em.
เอส เอ็ม ครับนำไปแล้วหนึ่งแต้มฮะ
มึงไปไหนมา
เรียบร้อยครับ
เหี้ยรูปปั้นหิน
ไปหา น้ำปล่อยครับบูมบอทเข้ามาครับ จับกองที่เรนา จ้องเข้าไปครับ เหมือนว่าครับผม เอช เอ็น ครับจะมีการ sense เกมที่น่าจะดีกว่าฝั่งตรงข้ามนิดนึงครับ แล้วปาตาไปครับ ผมเฮเว่น
Heaven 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 Heaven
ยิงมาจังหวะนี้เรือนะครับโลไปแล้วครับเล่น
มึงไม่ต้อง พูดเลือดกู
Satchel out. Satchel out.
นะครับดับเบิลจัมมา
Spike planted.
ป้อง
Last player standing.
ตายไปฮะ
Careful now. Watch your eyes.
เอาละครับฟีนิกซ์กลางวอลไฟมาเลด้าปาตาต่อครับฟีนิกซ์ไม่สามารถเข้ามาได้และจังหวะนี้มาไงเฮ้ยว่าปุ๊บสะบัดยิงไปตายฮะแม่สุดยอดยิงกับฝั่ง
Flawless.
เอช เอ็ม
พระราชาพระราชา
No one beats my firepower. I got this.
ตกใจตกใจ คุณคิมนี่เขาชอบทำเกมเกมยิงเป็นเกมผีเนี่ยน่ากลัว
จริงก็คือเรื่องจริงเลย การเดินของคิวโคตรโคตรเหมือนผีอะ
สวัสดีครับ ทางด้านของควีนนะฮะ ตอนนี้ก็ เอ เอฟ เค นะฮะ นิ่งเลยนะฮะ ถือสไปร์เลยนะฮะโอเค
อะไรอะไรอะไรไปกินน้ำมา
เอฟเคไลเอฟเคไล
เห็นนิ่งอะฮะ โทษที
Gonna burn you up, Phoenix.
กล้องมาที่เรดฮะ
เรามาดูฝ่ายตรงข้ามนะฮะ เป็นฟินิกกับ
นิ่งไม่ได้แปลว่าเอฟเคหรอ
เลสนะฮะ ก็ฟินิกกับเลสเหมือนกันนะฮะ
จับเข้าไปที่นะครับแล้วเดินปืนดักแล้วปล่อยบูไปแล้ว
Satchel out.
แล้วก็จับมันจำมาจากวันนี้
Satchel out.
โบดมาไม่มีใครครับ
ควีนเล่นเลน่านะฮะ ฝั่งฝั่งนี้นำไปสองนะฮะ
เรด
ฝั่งนู้นนำไปศูนย์นะฮะ
ว่าไงครับว่าไงครับวันนี้
ยังยิงไม่เข้าสักประตูนะฮะ
เออลงมาเจอป้องป้องเข้าไปเลยครับไม่โดนสักนัดฮะ
ยอดเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ยเหี้ย
โป้งโป้ง
ป้องไป
โอ้โหยิงตาเฮง
โดนครับเป็นเด็กยิงแล้วไป
Last player standing.
โอ้บา ตอนนี้โดนมาทั้ง
เก็บ
บูดจัดกู
ซ้ายและขวาก็ตายฮะ ยังไงก็ตายนะฮะ ส่วนคุณอะไรเนี่ยอ๋อคุณคุณกันนะฮะ อืม
โผล่มานะ
ติดตามชีวิตคุณกัน
Spike planted.
แล้วเช้าวันนี้ครับคุยครับ
นะคุณกันครับเข้ามาสไปแล้ว คุณจะทำไงฮะทีนี้ โอ้บอกเลยนะครับว่าตอนนี้ อื้อหือ เผาขนตูดเลยนะฮะ
One enemy remaining.
บอกยิงกันไปตายเลยครับสำหรับเรด้า
อุ้ยเชี่ย เข้าหัวพอดี
เผาขนตูดนะฮะระยะนี้
ครับเป็นตัวหนึ่งฮะ
ที่เดิม
Flash!
ปาแฝดออกมาจากวันนี้
ระยะเผาขนตูดนะฮะ ยังไงก็เผาขนตูด ตาบอดเฮียตาบอด
โดนแฟดขึ้นครับ
Flash!
เขาทำอะไรฮะ โ
อยากได้พักก่อน
ปาแฟดสวนไป
หเข้ากำแพงเลยนะฮะ
คิว
ที
เข้า เข้ากำแพง
แล้วก็ยิงเข้าไปเรียบร้อยฮะ
เฮ้ย
นายก็จะพูดเลยไม่เป็นไร เฮ้ยเขาขโมยปืน ขโมยปืนแจ้งตำรวจ
ไว้ฮะ ทันนะฮะโห
Blood.
ตัวเป็นเซตเย็นที่ดีมาก ครับเป็นการ
Oh, you thought you put up a fight?
ทำให้
แจ้งตำรวจ
ใจใจเย็นไปก็ได้
แจ้งตำรวจ
Phoenix, you're a star!
ตำรวจ เอ๊ะ
Get it? <laughs> Okay, I'm sorry.
เล่น เล่นหน่อยเล่นหน่อยอยากเล่นนะแต่ไม่กล้าเล่น
คุณไอครีมครับ คุณไอครีม
หืมเล่นอะไรเหรอครับ
คุณค่าปืนนี้มันจะดีเหรอครับ
อ่า <chuckles> คนคนเยอะว่ะกูยังไงอายก็ไม่รู้แถว
ทีมครับเตือมาเป็น สเปกเตอร์ฮะ
ว่าปืนนี้มันจะดีจริงเหรอครับคุณ
ที่สุด อ่า
และฝั่งของ เอส เอ็ม ฟูบายมาครับ
โอ้โห คุณยิงผมทำไมเนี่ย
อ่า เราจะพูดว่าไฟฟีนิกซ์ร้อนแรงเหมือนหัวใจของเธอ
Time to explode.
อุ้ย
เออสวยเซ็กซี่แล้วดังกับไฟเยอร์
เย้
Bomb buddy out.
ครับมาจับภาพมุมสูงกันครับ
Satchel out. Satchel out.
โอ้โห บินเลยเฮีย
ปล่อยปล่อยบูบอดมาแล้วยิงยิงยิง
โอ้โหโอ้
Last player standing.
เรียบร้อยครับสำหรับของ
ไม่ไม่รอดนะเลยเลยไม่รอดนะ
และส่วนของฟินิกส์ครับยืนเล็งครับยืนเล็งครับรอเขาพีคมาหรือเปล่าครับ
โอ้ย
ปาดิปาตามมาแล้วครับผมจากวันนี้
กดผิดไอ้เหี้ย เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<chuckles>
ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้อง
เอน่าดักมุมอยู่ครับ
เป็นกูกูตายแล้วอะเจอกันไอ้เหี้ยกูกูนิ่งกูกูวิ่งเลยอะไอ้เหี้ย
นี่ นิ่งมากครับนิ่งมากการจะพบกันหรือเปล่าครับ
One enemy remaining.
หายไปเลยครับ
อุ้ยเชี่ย
อือหือเรียบร้อยครับฝ่ายจะเป็นฝ่ายคีนะ
โอ้ปืนปืนเด้งเข้า portal มาเลยปืนเด้งเข้า portal มาแล้ว
เรียบร้อยฮะ
นะฮะผมขอไปดูหน่อย
You man ready for a light show?
อ้าวเหี้ย
แล้วกด V
ดูแล้วมันจะดูดูหรอ
เอ้ยส ว่าสเต็ปคู่หูและอีคิวเราฝึกกันมานาน
เอี่ยวสเต็ป
สเต็ปคู่หู
เอาละครับอ่ะ
Reload him.
เหมือนเดิมอะเดินนำไป
นี่ครับ
เดินนำเดินนำเดินนำ
เขาจะใช้สเต็ปคู่ศอกนะฮะตอนนี้
เป็นสเต็ปที่เล่นกันมานานรู้กันแค่สองคนนะสเต็ปเนี้ย
เสียใจนะ
มาที่ครับทะเลฝั่งเฮดเอ็มครับปาระเบิด มาครับแม่ไม่มีใครโดนฮะ
Bomb buddy out.
เฮดเอ็มอะไรเฮดเอ็มไม่มีระเบิด
Satchel out. Satchel out.
แล้วแล้วก็โดดมาครับจังหวะนี้แล้วไปจับมาไม่มีใครครับ
โหปืนเท่มากเลยอะฟินิก ฟินิกปืนเท่จังเรืองแสงเลย
อืม
สำหรับฝั่งของคุณคิมเดียนไม่รู้จะเชื่อครับว่าปืนหนักแต่ละคนแต่ละคนทุกคนได้ปืนหนักกันหมดเลยฮะ
ปืนจัดแน่เลยควาย
โหแย่เลยจังหวะ แย่เลยฮะ
แล้วฝั่ง เอช เอ็ม ครับเข้ามาในไซด์แล้วครับแล้วแพนสไปไปเรียบร้อยฮะ
มาดูฝั่งไอคิมนะฮะ หนักจริงๆนะฮะปืนเขานี่โอ้โห
Spike planted.
เชี่
ของ
หนัก
ยปืน
จริงครับ
มากฮะ
เหี้ยอะไรวะจัดเหรอ
คนคนนี้แล้วปิงครับปิงสองพันครับ
อ้าวปีสองพันอ่าไปเจอกันนะ
ยืนนิ่งไปแล้ว